สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่ได้อยู่กับเราที่นี่ในเช้าวันนี้เพื่อนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับทั้งพี่น้องที่อยู่ที่บ้านแล้วก็พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับรู้สึก ดีใจนะครับวันนี้เพราะว่ามีพี่น้องมาร่วมนมัสการกับเราแล้วนะครับผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับไม่ได้มองที่หน้าจออย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะได้มองทั้ง พี่น้องที่นมัสการกับเราที่นี่แล้วก็พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องนะครับมา รับฟังพระวจนะของของเราต่อในซีรีส์ของเรานะครับนะดำเนินโดยพระวจนะนะครับพี่น้องเปิดนะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ อยู่ในข้อที่สิบสองนะครับจนถึงข้อที่สิบหกนะครับ ข้าแต่พระเจ้าสาธุการแด่พระองค์ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ข้าข้าพระองค์จะประกาศด้วยริมฝีปากของข้าพระองค์ถึงบรรดากฎหมายแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ปีติยินดีในทางแห่งบรรดาพระโอวาทของพระองค์มากเท่ากับในความมั่งคั่งทั้งสิ้น ข้าพระองค์จะภาวนาข้อบังคับของพระองค์และจับตาของข้าพระองค์อยู่ที่วิถีทั้งหลายของพระองค์ ข้าพระองค์จะปีติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์ โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะมาดูต่อนะครับในเรื่องของ เคล็ดลับสู่การเติบโตในพระวจนะนะครับ พี่น้องครับคริสเตียนปัจจุบันเนี่ยมีอัตราการเติบโตหรือมีความรู้ความเข้าใจนะครับในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยน้อยลงนะครับ นั่นหมายความว่ายังไงนะฮะคริสเตียนนะครับมีอัตราการอ่านเนาะการศึกษาและการท่องจำพระวจนะของพระเจ้าน้อยลงมากนะครับในปัจจุบันเพราะอะไรครับเพราะเราเอาเวลาส่วนใหญ่ไปอยู่กับสิ่งอื่นมากกว่านะครับ ลองยืนยันความจริงนี้นะครับด้วยการตรวจสอบตัวเองดูนะครับว่าเราอ่านพระคัมภีร์บ่อยแค่ไหน ถ้าเราตรวจสอบตัวเองแล้ว นะครับเราจะพบคำตอบว่าปัจจุบันอัตราความรู้ความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้านะครับในท่ามกลางพี่น้องคริสเตียนมันน้อยลงจริงๆ ใช่ไหมครับนะแต่ก็ยังขอบคุณพระเจ้านะครับนะ คาดว่าการอ่านการศึกษาพระคัมภีร์จะมีมากนะครับในส่วนของบรรดาผู้รับใช้มิชชันนารีหรือบรรดาพี่เลี้ยงครูสอนระวีคนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่อ่านแล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์มากนะครับแต่ก็มีคริสเตียนหลายๆท่านนะครับนะที่อาจจะไม่ได้มีบทบาทในการสอนในการเทศนาในการ นำน้องเลี้ยงต่างๆก็แล้วแต่นะครับพวกเขาก็อาจจะมีอัตราในการอ่านพระคัมภีร์ที่น้อยลงนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้นะครับคริสเตียนปัจจุบันนะครับก็ไม่มีอัตราการเติบโตในพระคัมภีร์นะครับหรือยังคงมีอัตราการเติบโตแล้วก็ความรู้ในพระคัมภีร์ที่ยังน้อยอยู่ นะครับเมื่อเรารู้จักพระคัมภีร์น้อยเมื่อเรารู้จักความจริงในพระวจนะของพระเจ้าน้อยนะครับเราก็จะเห็นผู้คนมากมายนะครับที่ถูกหลอกไปด้วยลัทธิหรือศาสนาเทียมเท็จนะครับเป็นที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับก็เราอาจารย์ได้มีโอกาสเข้าไปดูในเพจของลัทธิเทียมเท็จลัทธิหนึ่งนะครับที่ออกมาเผยแพร่กันในตอนนี้เชื่อไหมมีพี่น้องคริสเตียนที่เรารู้จัก อยู่ในกลุ่มนั้นเป็นสิบสิบคนเลยนะครับและบอกด้วยว่าพี่น้องในคริสตจักรของเราก็มี เห็นไหมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับน้องๆอนุชนที่เราติดตามเขาน้องๆอนุชนที่เราอะไรครับรู้จักกับเขาแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในคริสตจักรของเราแต่เรารู้ว่าเขาเป็นคริสเตียนคนหนึ่งนะครับวันนี้น่าตกใจที่กลุ่มคนหลายๆคนเหล่านั้นเข้าไปถูกใจเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปดูการเคลื่อนไหวอะไรครับของลัทธิเทียมเท็จต่างๆที่เกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะอะไรนะนั่นเป็นเพราะว่าเรามีความรู้หรือการเติบโตในพระวจนะของพระเจ้าน้อยอาจารย์เปาโลนะครับตำหนิผู้เชื่อที่ยังไม่เติบโตในพระวจนะของพระเจ้านะครับว่า พวกเขาเนี่ยยังทำตัวเป็นเด็กเรื่องความรู้ในพระวจนะคำว่าทำตัวเป็นเด็กในเรื่องความรู้ในพระวจนะหมายถึงคนที่ได้มาเป็นคริสเตียนแล้วห้าปีสิบปียี่สิบปีนะครับแต่ก็ยังคงทำตัวเป็นเด็กในเรื่องความรู้ของพระวจนะหมายความว่ายังไม่รู้พระวจนะของพระเจ้า เวลาที่เราบอกให้เปิดพระคัมภีร์ใหม่ยังไปเปิดหาพระคัมภีร์ใหม่ในพระคัมภีร์เดิมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือคนที่ทำตัวเป็นเด็กในเรื่องความรู้ของพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลตำหนินะครับให้กับชาวคริสเตียนในยุคนั้นนะครับคริสเตียนในยุคนี้ก็เหมือนกันนะครับเราเองก็ยังคงทำตัวเป็นเด็กในเรื่องของความรู้อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่า ทั้งทั้งที่ควรจะโตเป็นครูสอนพระวจนะได้แล้ว นะครับโอเคพี่น้องลองดูนะครับในฮีบรูบทที่ห้าข้อสิบสองนะครับ บอกว่าถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านทั้งหลายต้องกินน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง เห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้บอกกับพี่น้องชาวคริสเตียนในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วคริสเตียนหลายคน ควรจะโตเป็นครูสอนพระคัมภีร์ได้ละ ควรจะโตเป็นพี่เลี้ยงที่จะสอนแล้วก็จะมีน้องเลี้ยงได้แล้ว คริสเตียนห้าปีสิบปีเราไม่ถือว่าเป็นคริสเตียนใหม่แล้วสองปีสามปีจริงๆเราก็ไม่ถือว่าเป็นคริสเตียนใหม่แล้วนะครับคริสเตียนสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วมากกว่านั้นพี่น้องครับถือว่าควรจะเป็นคนที่เป็นครูในพระวจนะของพระเจ้ามีน้องเลี้ยงมีกลุ่มที่เขาอะไรครับจะเป็นผู้นำในการสอนพระคัมภีร์ให้กับคนอื่นได้แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับคริสเตียนจำเป็นต้องหันมาใส่ใจพระวจนะของพระเจ้าให้มากขึ้นเนาะ วันนี้เราจึงมีสามวิธีนะครับสามวิธีนะครับที่จะสามารถเนาะทำให้เราเติบโตในพระวจนะของพระเจ้าได้มากขึ้นและนี่คือเคล็ดลับสู่การเติบโตในพระวจนะของพระเจ้านะครับโอเคสิ่งแรกคือการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า สิ่งที่สองคือการทำตามพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็สิ่งที่สามนะครับสอนพระวจนะของพระเจ้านะครับ พี่น้องดูตัวอย่างจากผู้รับใช้ของพระเจ้าคนหนึ่งนะครับในพระธรรมเอสราบทที่เจ็ดข้อที่สิบ ในพระธรรมของพระเจ้านะครับนั้นในพระธรรมเอสราบทที่เจ็ดข้อที่สิบบอกว่าเพราะเอสราตั้งใจของท่านที่จะทำไมครับศึกษาพระธรรมบัญญัติของพระเจ้าและกระทำตามและสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ในอิสราเอล นะครับเอสราเป็นคนหนึ่งที่ได้ตั้งใจไว้ว่าเขาจะทำไมนะครับศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เพื่ออะไรครับสอนตัวเองก่อนเนาะก็คือการทำตามพระวจนะของพระเจ้าศึกษาเพื่อทำตาม สอนตัวเองให้ทำตามแล้วก็อะไรครับ สอนพระวจนะของพระเจ้าให้กับคนอื่นนะครับนี่คืองานของเอสราอันนี้คือความตั้งใจของเอสราเอสราจึงเป็นผู้ที่แหละครับ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่กลับมาฟื้นฟูพระวจนะของพระเจ้าให้กับชาวอิสราเอลนะครับหลังจากที่คนอิสราเอลนะครับตกเป็นทาสที่บาบิโลนอยู่นานหลายสิบปีเลยนะครับเจ็ดสิบปีนะครับอิสราเอลก็อาจจะถูกห่างเหินไปจากพระวจนะของพระเจ้าเพราะแม้ว่าในขณะนั้นจะมีผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าคือดาเนียลกับเอเสเคียลนะครับแต่เราจะเห็นเลยนะครับว่าดาเนียลกับเอเสเคียลส่วนใหญ่ก็รับใช้ท่ามกลางกษัตริย์มากกว่าการไปเผยพระวจนะเป็นช่วงเวลาที่อิสราเอลอาจจะขาดจากพระวจนะของพระเจ้ามีการเติบโตในพระวจนะของพระเจ้าน้อยมากนะครับจึงไม่แปลกนะครับเมื่ออิสรานะครับในช่วงเวลาที่อิสราเอลได้กลับจากการเป็นทาสที่บาบิโลนแล้วก็กลับไปฟื้นฟูประเทศที่อิสราเอลใหม่ พวกเขาร้องหาพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์เนี่ยบอกนะครับว่าพวกเขาเอียงหูเพื่อจะฟังพระวจนะของพระเจ้านั่นแสดงว่าตลอดเจ็ดสิบปีพวกเขาขาดพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เติบโตในพระวจนะของพระเจ้า เป็นความตั้งใจอย่างมากนะครับของเอสราที่ทำไมครับเขาอยากจะลุกขึ้นมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่ออะไรครับสอนตัวเองก่อนและหลังจากนั้นครับสอนคนอื่นอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เอสราเติบโตเนาะในพระเจ้าเติบโตในพระวจนะของพระเจ้าเหมือนกันครับวันนี้ถ้าหากว่าเราไม่อยากจะเป็นคริสเตียนแค่ละครับนมัสการพระเจ้าแล้วก็เปิดพระคัมภีร์เฉพาะวันอาทิตย์เฉยๆเนี่ยเราต้องมีหัวใจเหมือนกับอิสราเราต้องรู้สึกขาดพระวจนะของพระเจ้าต้องการพระวจนะของพระเจ้าเราต้องรู้สึกมีความอยากจะสอนพระวจนะของพระเจ้าเอสรานะครับเป็นตัวอย่างให้กับเราในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับ วันนี้สิ่งแรกเราจึงต้องมีอันนี้ก่อนนะครับก็คือมีหัวใจเนาะในการที่อยากจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับข้อสิบสองข้าแต่พระเจ้าสาธุการแด่พระองค์ขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ผู้ที่เขียนพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับบอกว่าขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์สอนพระวจนะของพระองค์ให้กับข้าพระองค์สังเกตได้เลยนะครับพี่น้องครับ สิ่งแรกเลยนะครับในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าหรือการเติบโตในพระวจนะของพระเจ้านะครับนะเราต้องมีใจปรารถนาที่อยากจะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า วันนี้เราจะจำเป็นจะต้องมาสำรวจตัวเราเองว่ามีใจปรารถนาในการจะเรียนพระวจนะของพระเจ้าไหมนะครับ ในข้อที่สิบสองบอกว่าขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์ให้ข้าพระองค์นะครับเราเคยอยากจะให้พระเจ้าสอนกฎเกณฑ์ของพระเจ้าให้กับเราไหมการที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าครับพี่น้องครับเริ่มต้นที่หัวใจของเราเนาะสิ่งแรกขอให้เรามีใจปรารถนาก่อน ขอให้เรามีความต้องการก่อน ถ้าเราไม่มีความต้องการ เราไม่มีความปรารถนาเราไม่อยากเรียนพระวจนะของพระเจ้านะครับต่อให้มีชั้นเรียนพระคัมภีร์แล้วก็เอาอะไรครับเอาเชือกไปมัดคนจากที่บ้านแล้วก็ลากมาที่คริสตจักรคุณก็ไม่อยากเรียนอยู่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งแรกขอให้เรามีใจก่อน ขอให้เราหัวใจของเราร้องบอกพระเจ้าเองก่อนพระเจ้าขออธิษฐานขอให้มีชั้นเรียนพระคัมภีร์เพราะอะไรครับผมอยากเรียนหนูอยากเรียนขอให้มีใจตรงนี้ก่อนมีใจปรารถนาที่จะเรียนพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเรามีใจปรารถนาสิ่งที่สองขอให้เรามีความสุขเมื่อเราได้เรียน มีความสุขกับการเรียนพระวจนะ ในสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สองนะครับบอกว่า แต่ความปีติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนโอเคมีใจปรารถนาแล้วขอให้มีความสุขด้วยเวลาเรียนพระคัมภีร์แน่นอนนะครับ คนที่มีใจปรารถนาที่จะเรียนเมื่อเขามาเรียนเขาจะมีความสุข สังเกตได้เลยนะครับ คนที่ไม่มีใจปรารถนาแต่ถูกบังคับให้มาเรียนเวลาเรียนอยู่ที่ชั้นเรียนก็เห็นได้ว่าเขาก็ไม่มีความสุข ความรู้ความเข้าใจในพระคัมภีร์ก็จะไม่เข้าในจิตใจของเขา นะครับเนาะเพราะฉะนั้นมีใจปรารถนาแล้วต้องมีอะไรนะมีอะไรนะครับ มีความสุข มีความสุขกับการได้เรียนมีความสุขกับการได้ภาวนาพระวจนะของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน โอเคนะครับและหลังจากนั้น ก็ต้องมีเวลา เนาะก็ต้องมีเวลามีเวลาแล้วก็มีใจในการค้นดูพระคัมภีร์ทุกวันด้วย พี่น้องครับดูในกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดบอกว่าชาวยิวเมืองนั้นมีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสโลนิกาด้วยเขามีใจเลื่อมใสรับพระวจนะของพระเจ้าและค้นดูพระคัมภีร์ทุกวันหวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจะจริงดังกล่าวหรือไม่ กิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ดบอกว่าอะไรครับให้เรามีใจ เนาะมีใจแล้วก็มีเวลานะครับในการที่จะค้นดูพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน คำว่ามีใจตรงนี้นะครับให้คิดก่อนว่าเราเองต้องมีใจยอมรับในพระคัมภีร์ ยอมรับในฤทธิ์อำนาจของพระคัมภีร์แล้วก็มีใจนะครับในการที่จะใช้เวลาค้นดูหรือว่าศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันเมื่อมีใจปรารถนามีความสุขมีเวลา แล้วเราก็ต้องมีโอกาสด้วยเนาะเราต้องมีโอกาสมีโอกาสเข้าชั้นเรียนพระคัมภีร์ นะครับในกิจการบทที่สองข้อสี่สิบสองนะครับบอกว่าเขาทั้งหลายได้ขมักเขม้นฟังคำสอนของจำพวกอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรมทั้งขมักเขม้นในการหักขนมปังและการอธิษฐานโอเคในนี้ใช้คำว่าขมักเขม้น ขมักเขม้นในการทำไมครับขมักเขม้นในการเรียนพระวจนะ จดจ่อเอาใจใส่จริงจังนะครับกับการเรียนพระวจนะของพระเจ้าแสดงว่าพวกเขานะครับในพระคัมภีร์บอกว่า ทุกวันเรื่อยไป ในข้ออื่นๆถัดจากนี้นะครับบอกว่าพวกเขาขมักเขม้นในการเรียนพระคัมภีร์ฟังคำสอนของอัครทูตจากผู้รับใช้พระเจ้าทุกวันเรื่อยไปนะครับนั่นแสดงว่าพี่น้องครับมีโอกาสเมื่อมีชั้นเรียนก็ขอให้เราเข้าไปเรียนในชั้นเรียนพระคัมภีร์เหล่านั้นนะครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับแรกในการที่จะทำให้เราเติบโตในพระวจนะของพระเจ้าคือการศึกษา พระวจนะของพระเจ้าในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะครับเราต้องมีอะไรก่อนนะครับมีใจปรารถนาก่อนเป็นสิ่งแรกสองมีความสุขเวลาเรียนพระวจนะของพระเจ้ามีใจแล้วก็มีเวลาในการที่จะค้นดูแล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์ทุกวันแล้วก็มีโอกาสเมื่อไหร่รีบเข้าไปในชั้น เรียนพระคัมภีร์เอเมนนะครับ ต่อไปครับสิ่งที่สองสิ่งที่สองก็คือการทำตามพระวจนะนะครับการทำตามพระวจนะ การทำตามพระวจนะเป็นการสอนตัวเอง แน่นอนนะครับเมื่อเราได้อ่านเนาะได้ศึกษาได้เข้าในชั้นเรียน นะครับการศึกษาทำให้เรารู้จักพระคัมภีร์ได้มากขึ้น การศึกษาทำให้เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเท็จและอะไรจริง การศึกษาทำให้เราทำไมครับ รู้จักน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้ามากขึ้นแต่การศึกษามันยังไม่ได้ทำให้เราเติบโตเข้าใจนะหลายๆคนรู้พระคัมภีร์แต่ไม่เติบโตก็มี ถูกไหมครับหลายๆคนรู้จากพระคัมภีร์มากแต่ยังไม่เติบโตในพระเจ้ายังคงเป็นคริสเตียนที่ทำไมครับดำเนินชีวิตเหมือนอย่างชาวโลกเลยก็มีนะแต่พอถามถึงเรื่องพระคัมภีร์รู้หมดเลยเพราะอะไรครับเขาไม่เคยขาดโอกาสในการศึกษาพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สองที่เราจำเป็นต้องทำนะครับเพื่อจะทำให้เราเติบโตในพระวจนะคือการทำตามพระวจนะของพระเจ้าเรียนแล้วต้องทำตามในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบสี่นะครับบอกว่าข้าพระองค์ปีติยินดีในทางแห่งบรรดาพระโอวาทของพระองค์มากเท่ากับความมั่งคั่งทั้งสิ้นในการทำตามพระวจนะเพื่อสอนตัวเองนะครับเราจำเป็นจะต้องมีความยินดีในการดำเนินชีวิตตามทางแห่งพระวจนะของพระเจ้า โอเคเมื่อเรามีความยินดีที่จะเรียนพระวจนะของพระเจ้าเราเองก็ต้องมีความยินดีในการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเป็นคำโอวาทของพระเจ้าเป็นคำที่แหละครับพระเจ้าได้ตักเตือนเราได้สอนเราว่าเราควรจะดำเนินชีวิตยังไงเมื่อเราอยู่บนโลกใบนี้ และหน้าที่ของเราคืออะไรครับดำเนินชีวิตตามโอวาทนั้น อยากจะรู้โอวาทของพระเจ้าต้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราศึกษาเรารู้เราก็ทำตาม ข้อสิบสี่บอกว่าอะไรครับข้าพระองค์ปีติยินดีเนาะในทางแห่งบรรดาพระโอวาทของพระองค์ข้าพระองค์ปีติยินดีในอะไรครับบรรดาพระโอวาทของ พระองค์คืออะไรฮะมีความยินดีด้วยเวลาที่เราทำตามพระโอวาทของพระเจ้าของเรายินดีด้วยมีความสุขด้วยทำตามแบบมีความสุขไม่ใช่ทำตามแบบถูกบังคับ นะหลายๆคนทำตามแบบถูกบังคับเมื่อเราทำตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วมันจะทำให้เราค่อยๆเติบโตขึ้นสังเกตนะบอกไปแล้วการรู้พระคัมภีร์ไม่ได้การไม่ได้วัดการเติบโตของเรารู้มากไม่เติบโตก็มีนะครับเมื่อเรารู้แล้วเราจะต้องเติบโตด้วยการทำตามและทำตามอย่างมีความสุขต่อไปพี่น้องครับ ลองดูในข้อที่สิบห้าข้อสิบห้าบอกว่าข้าพระองค์จะภาวนาข้อบังคับของพระองค์และจับตาของข้าพระองค์อยู่ที่วิถีทั้งหลายของพระองค์จับตาอยู่ที่พระวจนะจดจ่ออยู่ที่วิถีทางของพระเจ้าเนาะการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ พระเจ้าบอกกับโยชูวาว่าอย่าหลีกเลี่ยงไปทางซ้ายและทางขวาถูกไหมพระเจ้าบอกกับโยชูวาว่าอย่าหลีกเลี่ยงจากพระวจนะของพระเจ้านะครับไปทางซ้ายและทางขวานั่นคืออะไรครับขอให้เราจดจ่อจับตาของเราอยู่ที่อะไรครับมองอยู่ที่พระวจนะของพระเจ้าหมายถึงมองอยู่ที่วิถีทางหรือพระประสงค์ของพระเจ้า นี่คือการดำเนินชีวิตเพื่อสอนตัวเองยิ่งเราดำเนินชีวิตจดจ่อจับตาอยู่ที่เส้นทางของพระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเดินอยู่ในทางของพระเจ้ามากเท่านั้นยิ่งเดินอยู่ในทางของพระเจ้าจะทำให้เรายิ่งเติบโตในพระวจนะของพระเจ้านะครับ ต่อไปสิ่งที่สามในข้อที่สิบหก ข้อที่สิบหกบอกว่าข้าพระองค์จะปีติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์จะทำไมครับไม่ลืมพระวจนะของพระองค์ สอนสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับตัวเราทำตามพระวจนะของพระเจ้าเลยครับเพื่อที่เราจะทำไมครับไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้า เชื่อไหมเมื่อเราได้ฟังคำเทศนาในวันนี้เสร็จนะครับปิดหน้าจอมือถือไปหรือออกจากคริสตจักรไป เราจะลืมพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ฟังไปประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ ทันทีที่เราออกจากโบสถ์ไปเราลืมไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเราเกือบลืมไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านไปทั้งวันเราลืมไปแล้วเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คืออัตรางั้นเราจะไม่มีทางจดจำพระวจนะของพระเจ้าได้เลยถ้าหากเราครับไม่ท่องจำพระวจนะของพระเจ้า ถ้าหากว่าเราอะไรครับไม่มีความยินดีในพระวจนะของพระเจ้าไม่มีบทบาทในพระวจนะของพระเจ้านั้นสิ่งฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำตลอดคืออะไรครับเราควรจะมีสมุดแล้วก็ปากกามาจดพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่าจะนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรนะครับหรืออยู่ที่บ้านก็แล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรฮะจดพระวจนะของพระเจ้าพยายามเขียนพระวจนะของพระเจ้าไว้วันนี้อาจารย์สอนเรื่องอะไรเขียนเลยครับหนึ่ง สอง สามข้อพระคัมภีร์อะไร และหลังจากนั้นเราอ่านทบทวน หมดวันนี้ไปพรุ่งนี้เราอ่านทบทวน ความจำจะกลับมาอีกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอเมนไหม การทำตามพระวจนะของพระเจ้านะครับการที่เราเรียนพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ว่าเรียนจบคอร์สแล้วก็จบไป ผมถามพี่น้องที่รับบัพติศมากับผม ท่านเรียนบทเรียนบัพติศมากับผมสี่เดือน มีทั้งหมดอยู่ประมาณสิบแปดบทเรียน ยังจำได้อยู่ไหมครับ ลืมหมดแล้วเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ทบทวนเพราะไม่ได้ปฏิบัติตามเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญถัดจากการที่เราศึกษาพระวจนะของพระเจ้าคือการอะไรครับการทำตามพระวจนะของพระเจ้า การทำตามพระวจนะของพระเจ้าเป็นการเท่ากับสอนตัวเราเองเนาะให้เราทำไมครับดำเนินชีวิตในทุกวันอยู่ในวิถีทางของพระเจ้า เห็นไหมครับเอเมนเนาะหนึ่ง ศึกษาพระวจนะสองทำตาม พระวจนะของพระเจ้านะครับและหลังจากนั้นเราก็เริ่มเติบโตละทำตามพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นเราก็ยิ่งทำไมครับ เติบโตมากขึ้นเพราะเราเติบโตในพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้วัดเลยนะครับว่าคริสเตียนยี่สิบปีถึงจะทำได้ขนาดนี้คริสเตียนสองปีก็ทำได้ขนาดนี้ถ้าเขาทำไมครับเริ่มต้นศึกษาพระคัมภีร์อย่างจริงจังดำเนินชีวิตในช่วงสองปีกับพระวจนะของพระเจ้าในปีที่สามผมเชื่อนะครับว่าเขาสามารถลุกขึ้นมาสอนพระวจนะของพระเจ้าได้เอเมนไหม เราได้เห็นพี่น้องคริสเตียนใหม่หลายคนนะครับ เป็นคริสเตียนอยู่ สองสาม ปี ลุกขึ้นมาเป็นพยานลุกขึ้นมาสอนพระวจนะของพระเจ้าเพราะอะไรครับเขาใส่ใจเอาใจใส่กับพระวจนะของพระเจ้านะครับสิ่งที่สามคือการสอนพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบสามนะครับบอกว่า ข้าพระองค์จะประกาศด้วยริมฝีปากของข้าพระองค์ถึงบรรดากฎหมายแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ เป็นการเติบโตในพระวจนะที่อาจารย์เปาโลบอกกับคริสเตียนนะครับว่าควรจะเกิดขึ้นท่ามกลางผู้เชื่อ การสอนพระคัมภีร์ได้การประกาศพระวจนะของพระเจ้าได้คือความอะไรครับคือเป้าหมายของอาจารย์เปาโลเป็นเป้าหมายของพระเจ้าและแน่นอนนะครับเมื่อสมาชิกหรือลูกแกะของเราสอนพระคัมภีร์ได้ลุกขึ้นมาที่จะอะไรครับมีบทบาทในการเป็นพยานประกาศแล้วก็สอนพระคัมภีร์ได้มันก็ทำให้ผู้นำศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าก็ดีใจ ในฮีบรูบทที่ห้าข้อสิบสองถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านทั้งหลายต้องกินน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง ในเรื่องของพระวจนะของพระเจ้านะครับเราควรจะเป็นครูสอนพระคัมภีร์ได้แล้ว อีกกี่ปีจะสอนได้น้องออยน้องบีตุลู อีกกี่ปีจะสอนพระวจนะของพระเจ้าได้ พี่น้องครับอีกกี่ปีพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะมีบทบาทในการสอนพระคัมภีร์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่กำลังสอนอยู่ แต่พี่น้องหลายๆคนที่ยังไม่ได้เริ่มสอน พี่น้องครับเริ่มต้นก่อนด้วยการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ทำตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมครับสอนลุกขึ้นมาสอนพระวจนะของพระเจ้าเอเมนไหมครับเพราะอะไรครับเพราะนี่คือการ ดีแล้วก็เป็นการวัดการเติบโตของเรานะครับที่จะสามารถสอนพระวจนะของพระเจ้าได้ นะครับ แต่เวลาที่เราสอนพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าเขาทุบตีตัวเองจนแข็ง นั่นหมายถึงอะไรครับเพราะว่าเมื่อเขาประกาศพระวจนะของพระเจ้าแล้วเขากลัวว่าเขาจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้หมายความว่า ไม่ใช่ทุกคนไม่ไม่ใช่หรอครับไม่ใช่ว่าอุ้ยวันนี้ฉันรู้พระคัมภีร์แล้วฉันจะมาสอนพระคัมภีร์เลยไม่ใช่ อย่าศึกษาพระคัมภีร์ในขั้นตอนที่หนึ่งแล้วข้ามมาที่ขั้นตอนที่สามมาสอนเลยไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ครับ เราจำเป็นจะต้องทุบตัวเองให้แข็งแกร่ง เราจำเป็นจะต้องมีชีวิตที่อะไรครับทำตามพระวจนะนั้นด้วยนั่นคือเราจะต้องมีหนึ่งศึกษาสองทำตามพระวจนะของพระเจ้าและเราจึงจะทำไมครับ สอนพระวจนะของพระเจ้าหลายๆคนทุกวันนี้เรียนลำดับที่หนึ่งศึกษาพระคัมภีร์แล้วทำไมครับ ข้ามมาในลำดับที่สามสอนเรียนรู้แล้วก็สอน ไม่ผ่านชีวิตในการปฏิบัติตามเลยครับ พระวจนะของพระเจ้าขาดชีวิตในช่วงที่สองไปคือการอะไรครับดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าการกระทำแบบนี้ไม่เป็นไม่เป็นการประสบความสำเร็จอาจารย์เปาโลถือว่าการกระทำแบบนี้เป็นการที่อะไรครับไม่เป็นประโยชน์ ใช้ไม่ได้อาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่าเขาทุบตัวเองให้เข้มแข็งโดยการดำเนินชีวิตตามเลยครับพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเมื่อเขาประกาศสอนพระวจนะแล้วเขาจะทำไมนะ พระวจนะที่เขาประกาศนั้นจะใช้ได้ เอสราเอสราบอกว่าอะไรนะเขาศึกษาพระคัมภีร์และหลังที่สองเขาสอนตัวเอง ใช่ไหมและหลังจากนั้นเขาก็สอนให้กับคนอิสราเอล สังเกตนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับทุกวันนี้เราจำเป็นจะต้องให้สามสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราและจำเป็นต้องเกิดขึ้นตามลำดับ หนึ่งศึกษาสองสอนตัวเองสามสอนคนอื่นเอเมนไหมครับพระวจนะของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะครับทิโมธีหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อสิบสามเนี่ย นะครับบอกว่าจงใฝ่ใจในการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุมในการเทศนาและในการสั่งสอนจนกว่าอะไรครับเราจะมา จะดีแค่ไหนครับถ้าวันหนึ่งตุลูลุกขึ้นมาแล้วก็สอนพระคัมภีร์เนาะน้องพลอยลุกขึ้นมาพี่แพรวลุกขึ้นมา น้องบีน้องน้องออยลุกขึ้นมาแล้วก็สอนพระคัมภีร์ นะครับสอนพระคัมภีร์จัดกลุ่มหรือเปิดกลุ่มเรียนพระคัมภีร์กลุ่มเล็กๆสักคนสองคน จะดีแค่ไหนครับถ้าพี่น้องจะเปิดกลุ่มเรียนพระคัมภีร์ด้วยกัน แล้วเราลุกขึ้นมาที่จะเป็นคนนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมีใจเนาะเริ่มต้นที่มีใจที่จะศึกษาพระคัมภีร์ เนาะเริ่มต้นที่มีใจที่อยากทำนะครับดำเนินชีวิตยินดีที่จะดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าและล่ะครับและวันหนึ่งเราจะได้ลุกขึ้นมาเพื่อเป็นครูสอนพระวจนะของพระเจ้าเคล็ดลับสู่การเติบโตในพระวจนะความปรารถนาสูงสุดคือการได้มีโอกาสลุกขึ้นมาแล้วก็สอนพระวจนะเริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เริ่มเริ่มที่การศึกษาพระคัมภีร์ หลังจากนั้นทำตามพระวจนะของพระเจ้าฝึกฝนตัวเองให้ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์แล้วลุกขึ้นมาเนาะสอนคนอื่นนำคนอื่นประกาศข่าวกับคนอื่นเหมือนกับที่อาจารย์เปาโลได้บอกกับทิโมธีเนาะให้ใส่ใจในการอ่านพระคัมภีร์นะครับในที่ประชุม ในการเทศนาแล้วก็ในการสั่งสอนเราต้องทำแบบนี้นะครับทำสิ่งเหล่านี้จนกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมา อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนในวันนี้นะครับเนาะก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรร่วมกันนะครับกับพระวจนะของพระเจ้านี้